สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Soul Knight Prequel ก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับกับซีซั่นสาม ในซีซั่นสามนี้นะครับเพื่อนๆเลือกเล่นอาชีพอะไรกันบ้างครับ สำหรับมือใหม่แล้วนะครับในการสร้างตัวละครนั้นนะครับจะมีให้เราเลือกอยู่สองแบบด้วยกันนะครับว่า ต้องการเข้าถึงอุปกรณ์เก่า หรือไม่ต้องการเข้าถึงอุปกรณ์เก่านะครับ สำหรับคนที่มาเล่นใหม่เลยนะครับก็เลือกอันที่ไม่ต้องเข้าอุปกรณ์เก่าไปเลยก็ได้นะครับแต่สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นเก่าอยู่แล้วมีของเก่าที่ต้องการจะใช้อยู่นะครับหรือมีของอยู่ในคลังนะครับก็ให้เลือกอันแรกนะครับมีการเข้าถึงอุปกรณ์เก่าอันนี้นะครับสำหรับตัวผมเองก็จะเลือกอันนี้เหมือนกันนะครับ พอเลือกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเลือกหน้าตาทรงผมนะครับแล้วทำการตั้งชื่อนะครับ สำหรับการเลือกอาชีพนั้นนะครับจะมีอาชีพใหม่เข้ามาอันนี้นะครับผู้นำมาซึ่งแสงนะครับสำหรับอาชีพใหม่นี้ต้องทำการเติมเงินเท่านั้นนะครับและในส่วนอาชีพเก่านั้นนะครับบางอาชีพก็จะใช้เพชรสีฟ้าซื้อนะครับก็จะเป็นอาชีพธาตุมืดนะครับก็สามารถหาซื้อได้ในร้านค้าแล้วนะครับส่วนอาชีพดั้งเดิมเก่าๆไปเลยนะครับก็เล่นฟรีๆได้เลยนะครับ ขอแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับให้เราทำการเลือกอาชีพหลักๆมาอาชีพหนึ่งก่อนนะครับเล่นให้เก่งๆไปเลยนะครับเอาไว้หาของเอาไว้หาชิปหรือเอาไว้หาเงินหาของมาอัปเกรดชุดนะครับเราจึงจำเป็นจะต้องมีอาชีพหลักของเราหนึ่งอาชีพก่อนนะครับก็สำหรับคนที่ไม่เติมนะครับก็เลือกเล่นเป็นแบบอาชีพฟรีๆไปเลยนะครับแต่สำหรับคนที่เติมนั้นก็มาลองเล่นอาชีพใหม่กันดูนะครับ ในส่วนของผมนั้นจะทำการเติมเงินนะครับแล้วทำการเลือกเล่นอาชีพใหม่เลยดีกว่านะครับ พอเราทำการเลือกอาชีพเสร็จแล้วนะครับตัวเกมนั้นก็จะให้เราเข้ามายังแมปใหม่นะครับจะสังเกตเห็นว่าแมปนี้จะเป็นคล้ายๆกับการอยู่ใต้ทะเลหรือใต้มหาสมุทรแนวๆนั้นนะครับก็เหมือนกับว่าเราต้องดำน้ำนะครับไปผจญภัยใต้มหาสมุทรนะครับ เราก็ทำการเข้าไปสำรวจกันเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับอาจจะมีเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะทำการข้ามเนื้อเรื่องไปเลยก็แล้วกันนะครับ เราก็จะทำการเก็บเลเวลโจมตีมอนนะครับ กับอาชีพใหม่อาชีพท่าแสง skill ใหม่อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเป็น skill เริ่มต้นนะครับสามารถกดได้รัวๆเลยนะครับโดยไม่มี cooldown ก็น่าจะเป็น skill หลักๆนะครับในการที่เราจะนำมาใช้เก็บเลเวลนะครับ ในขณะที่เราตีมอนหรือกำจัดมอนไปนะครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีวงตรงนี้เพิ่มมานะครับวงตรงนี้นะครับจะหมายถึงการแปลงร่างนะครับเมื่อเราทำการเก็บแถบของรอบวงนี้นะครับครบแล้วเมื่อไหร่นะครับเราจะสามารถทำการแปลงร่างได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเต็มแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าแถบตรงนี้นะครับก็เต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกดใช้ดูนะครับเราจะทำการแปลงร่างนะครับ ในการแปลงร่างนั้นนะครับ อาจจะอยู่ได้แค่ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับ เราจึงจำเป็นต้องทำการเก็บเพื่อให้สามารถแปลงร่างได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนั้นนะครับ skill อาจจะเบาอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่มีของสวมใส่หรือไม่มีอาวุธอะไรแรงๆนะครับ ก็ทำการทนทนเก็บเลเวลไปก่อนนะครับ ถ้าหากเราได้ของที่ drop มานะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนให้กับตัวละครของเราเลยนะครับ ตัวละครของเราก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ และแล้วเราก็สามารถแปลงร่างได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การแปลงร่างนั้นนะครับ ถ้าหากเราทำการกดโจมตีปกติ เราจะเป็นการปล่อยลำแสงออกไปโจมตี monster นะครับ หลักๆแล้วนะครับ ในช่วงแรกนั้นนะครับ เราไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ คิดอยู่อย่างเดียวคือเก็บเลเวลให้ได้เยอะที่สุด หรือว่าให้เลเวลตันให้ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ ค่อยมาทำการหาของใส่ทีหลัง หรือว่าหาไอเทมผูกชะตาให้ตรงกับสายที่เราเล่นนะครับ เมื่อเราทำการเก็บถึงเลเวลห้าแล้วนะครับ เราจะสามารถเลือกอาชีพที่สองได้แล้วนะครับ อาชีพที่สองนะครับ ที่สามารถเล่นควบคู่กับอาชีพธาตุแสงนะครับ ก็จะมี Herbalist นะครับ เมื่อรวมกันจะเป็น Lightbinder นะครับ สำหรับอาชีพนี้ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ อาจจะต้องรอในการอัปเดตครั้งหน้านะครับ หรือถ้าหากเราเลือกเป็น Aegis นะครับ ก็จะเป็น Paragon นะครับ อาชีพนี้ก็ยังไม่เปิดเช่นกันนะครับ อาจจะต้องรอในการอัปเดตครั้งหน้านะครับ ทั้งสองอาชีพนี้นะครับ หรือถ้าเราเลือกอาชีพโจรนะครับ ก็จะเป็น Vindicator นะครับ อาชีพนี้สามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่ผมเลือกนะครับ และถ้าหากท่านเลือกเป็น Pyromancer นะครับ ก็จะเป็น Heliomancer นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเวทเลยนะครับ และอันสุดท้ายนะครับ ถ้าเราเลือกเป็น Voidfarer นะครับ ก็จะเป็น Riftwalker นะครับ ก็จะเป็นธาตุมืดกับธาตุแสงผสมกันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าชอบอาชีพไหนก็เลือกอาชีพนั้นเลยนะครับ สำหรับผมนะครับ ก็จะเลือกเป็นอาชีพโจรอันนี้ก็แล้วกันนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับกับอาชีพ Vindicator นะครับ ก็จะมีสาม skill นะครับ สามแถบนะครับ ให้เราเลือกอัพนะครับ อันนี้ยังต้องไปศึกษาก่อนนะครับว่า skill อันไหนดีนะครับ หลักๆเราเล่นธาตุแสงไปก่อนนะครับ เพื่อเก็บเลเวลนะครับ ในส่วนของมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ทราบในส่วนตรงนี้นะครับ ในระดับความยากอันแรกของเกมนั้นนะครับ หากเราเข้ามาดูในแผนที่นะครับ ก็จะเห็นว่าในแผนที่เมืองแรกของเรานั้นนะครับ ในแต่ละ map นั้นนะครับ จะมีหินสี่เหลี่ยมนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเก็บเฉพาะด่านที่มีหินแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องตีทั้งหมดนะครับ เมื่อเราทำการเก็บทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะต้องเอามาใส่ในแท่นนะครับ ในด่านนี้นะครับ เมื่อเราทำการเอาผลึกหินสีทั้งหมดนะครับใส่ในแท่นเรียบร้อยแล้วเขาก็จะวาร์ปเรามายังแมปที่สองนะครับ ในแมปที่สองนี้นะครับเราก็จะตีแค่ด่านเดียวเท่านั้นคือด่านนี้นะครับเมื่อเราทำการตีด่านนี้ผ่านแล้ว เราก็มาที่น้ำพุนะครับแล้วทำการเลื่อนระดับความยากขั้นต่อไปได้เลยนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับง่ายๆเราก็จะเลื่อนระดับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงระดับสูงสุดนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับในการเล่นของมือใหม่นะครับหรือคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นยังไม่ทราบในลักษณะการเล่นของเกมนี้นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับในส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวทางช่องของผมนะครับก็จะทำการลงเพื่อแนะนำมือใหม่ให้มากขึ้นกว่านี้นะครับก็ยังไงก็ติดตามชมต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ